วันนี้พาเข้าโกดังกันอีกแล้วนะคะ พาชม 4 ประตูกันบ้างนะคะ
Wow.
มีทุกรุ่นจ้ะนะคะ นี่เลย คันนี้ค่ะ
Okay, let's go.
นี่เลยค่ะ 4 ประตู 1.9 เกรด L เกียร์ธรรมดานะคะ หรือ cab4 1.9 เกรด L เกียร์ธรรมดา คันนี้เป็นสีเทาแลมโบนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 816,000 บาทนะคะ สวยมาก ๆ เลย รุ่น L นะคะ ไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อม Multi Functional Daylight นะคะ ตัวไฟ Daylight อันนี้เจ๋งมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ Daylight แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลย เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ไฟ Daylight เขาจะดับลง เจ๋งมากๆเลย สวยมากๆด้วยนะคะ ไฟตัวนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า 3 ชั้นนะคะ แล้วก็โลโก้ Isuzu โครเมียมนะคะ เอ๊ะรู้สึกว่าเหมือนเขาจะเตี้ยหน่อยไหมเตี้ยเพราะว่าคันนี้จะทรงด้วยนะคะ หน้า2หลัง3นะคะสเต็ปเขาเรียกอะไรสเต็ปเทพนะหน้า2หลัง3นะวัยรุ่นเขาฮิตกันนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า3ชั้นนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นช่องระบายอากาศขนาดใหญ่นะคะ ช่วยให้อากาศผ่านเข้าไปได้ง่ายนะคะ ไม่ต้านลมนะคะ แล้วก็ช่วยระบายความร้อนในห้องโดยสารด้วยนะคะ ตัวในรุ่น L นะคะ เกียร์ธรรมดาไฟตัดหมอกเขาจะมีมาให้อยู่แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกมีแถมมาให้ด้วย แถมไฟเลี้ยวด้วยนะ <laughs> นะคะ คันนี้สวยมากๆเลย เตรียมส่งมอบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นโฉม 2024 คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวสเต็ปล้อแม็กกันบ้างนะคะ มาดูกันที่สเต็ปล้อกันบ้างนะคะ ตัวนี้สเต็ปล้อเขานะคะ ยางเขาจะเป็นยาง 255 50 R18 นะคะ เป็นล้อ 18 นิ้วนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นลาย TE สีเทานะคะ สีเทากันไหมสีนี้นะคะ สีนี้ฮิตเหมือนกันนะคะ สีนี้วัยรุ่นฮิตนะคะ สีเทากันนะคะ แล้วก็หยอดด้วยสีแดงนะคะ คาลิปเปอร์เบรกนะคะ แต่งด้วยคาลิปเปอร์เบรกสีดำนะคะ สวยนะคะ สวยเข้มนะคะ เข้ากันกับตัวรถมากๆเลยนะคะ ตัวล้อแม็กลูกค้าเลือกลายได้นะคะ ว่าลูกค้าเลือกลายอยากได้ลายแบบไหนนะคะ แล้วก็ตัวของแถมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ครอบดุมล้อน็อตล้อคาลิเปอร์เบรกนะคะ ของแต่งพวกนี้นะคะ แถมให้มาในเซ็ตเลยไม่เก็บตังค์เพิ่มนะคะ แถมให้มาในเซ็ตเลยไม่เก็บตังค์เพิ่มนะคะ ลูกค้าเลือกสีได้นะคะ ใครชอบแบบแป๊ดแป๊ดสีแดงก็จัดให้นะคะ หรือว่าใครชอบแบบเข้มๆนะคะ ก็เลือกเป็นสีดำได้ค่ะ ก็จะมีสีดำสีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนบอกเลยนะคะคันนี้จัดทรงนะคะ สเต็ปหน้า2หลัง3นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ด้านข้างตรงแก้มฝากระโปรงนะคะ จะเป็นตัวหนังสือ Cab4 นะคะ เป็นวัสดุโครเมียมนะคะ ถ้าเป็น Highlander เขาจะเป็น Highlander ตรงนี้นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างก็จะเป็นสี two-tone เป็นสีดำกับสีตัวรถนะคะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED ซึ่งไฟเลี้ยวแบบ LED เนี่ย มันจะช่วย เขาเรียกอะไร ประหยัดค่าใช้จ่ายลูกค้านะคะทำอายุการใช้งานเขาจะยาวนานมากๆเลยนะคะ นานมากนะคะ กว่าจะขาดอันนี้นะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นกระจกข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวมือเปิดนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ไฟท้ายข้างหลังเป็นไฟท้าย3ชั้นแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ขับตามตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โห สวยมากๆ แล้วก็เป็นที่ต้องตาต้องใจนะคะ ไฟท้ายอะไรนะ ไฟท้ายแท้ถอดนะ <laughs> อันนี้ไม่ต้องถอดเพราะมาจากศูนย์เลยนะคะ กระบะท้ายนะคะ มือเปิดขนาดใหญ่มาพร้อมตัวนี้นะคะ กล้องมองหลังนะคะ ที่บิ้วติดกับตัวมือเปิดเลยนะคะ ฝาท้ายขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ จับถนัดมือนะคะ ตัวฝาท้าย นะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็ในรุ่น L นะคะ ก็จะมีกันชนท้ายมาให้แล้วนะคะ กันชนท้ายสเต็ป2ชั้นนะคะ บางคนก็จะถอดออกเนาะ อันนี้ยังใช้งานอยู่นะคะ ก็ไม่ถอดก็ได้นะคะ สวยมากๆเลย กระบะนะคะ ตัว แม็กไลเนอร์ อันนี้แถมให้นะคะ คันนี้ติดฟิล์ม 60 นะคะ 60 รอบคัน แถมให้นะคะ แถมกันสาดแถมฟิล์มให้ อุปกรณ์มาตรฐานนะคะ แถมออกจากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็คันนี้โหลดจัดทรงก็พร้อมโปรเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างค่ะ
คันนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารเขาจะกว้างมากๆเลยค่ะ ตัวเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ดีไซน์แบบ สปอร์ตนะคะ ดีไซน์แบบสปอร์ตนะคะ แล้วก็ตัวผ้าเนี่ยก็จะมีลายมิอุระดีไซน์ด้วยนะคะ ตัวเบาะนั่งสบายมากๆเลยนะคะพวงมาลัยนะคะ จับกระชับมือนะคะ เป็นพวงมาลัยพร้อม multifunction นะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ ตัวหน้าจอนะคะ ตัวหน้าจอเครื่องเสียงนะคะ ก็จะเป็นจอขนาดแบบนิ้วนะคะ ที่รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ แบบ Wireless ไร้สายนะคะ เชื่อมต่อเป็น Type C USB Type C นะคะ Charger นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ระบบแอร์จะเป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอ MID เนี่ย เป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะคะ ขนาด 7 นิ้วนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ คันนี้เป็นรุ่น L ค่ะ ส่วนตัวด้านข้างแผงประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับกระจกนะคะ ปรับองศากระจกนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล็อกกระจก central lock นะคะ ประตูกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกประตูไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ภายในห้องโดยสารกว้างมาก ๆ เลย
เบาะแต่งหล่อพร้อมจัดทรงแบบนี้นะคะ พร้อมล้อแม็กนะคะ โปรดาวอยู่ที่ 39,900 บาทนะคะ ใครสนใจอยากจะใช้เงินออกรถน้อยๆ หลักหมื่นแบบนี้นะคะทัก inbox หรือสอบถามพี่เอมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0641365888 นะคะสำหรับคลิปนี้พี่เอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย